สวัสดีค่ะพบกับช่องปั่นดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันเห็นน้ำฝันว่าเห็นน้ำฝันเห็นน้ำไหลฝันว่าเห็นน้ำไหลมีความหมายพร้อมเลขเด็ดนำโชคว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะฝันเห็นน้ำฝันว่าเห็นน้ำทำนายฝันว่าดวงคุณกำลังไปได้สวยมีคนมาช่วยอยู่ไม่ขาดสายเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามจึงจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการคุณมักจะถูกนินทาใส่ร้ายอยู่เสมอดวงด้านความรักคนโสดหาเวลาหาความสุขใส่ตัวในเรื่องอื่นๆดีกว่าคนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณระวังคนรักของคุณจะเผลอใจไปปิ๊งรักกับคนอื่นควรใส่ใจและดูแลคนรักให้ดีดวงด้านการงานการเงินคุณจะต้องวางแผนควบคุมเรื่องเงินรายรับรายจ่ายให้รอบคอบช่วงนี้ประหยัดได้ก็จะดีระวังจะมีเงินก้อนหนึ่งไปกับเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเสียเพราะคนอื่นใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ถ้าย้ายไปแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับที่ดีจากเพื่อนร่วมงานเลขนำโชค หนึ่งสี่เจ็ด สองเก้าสาม สี่สี่สามฝันเห็นน้ำไหลฝันว่าน้ำไหลทำนายฝันว่าการพบปะคนจำนวนมากมักเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจจะมีเรื่องติดขัดไม่ราบรื่นอันเนื่องมาจากคนรอบข้างอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลงแต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตดวงด้านความรักคนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วเข้าให้อย่างจังจะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทางคุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีนะปัญหาทางความรักมาจากอารมณ์ของคุณนั่นเองดวงด้านการงานการเงินริเริ่มทำการใดๆอย่านั่งรอแค่น้ำบ่อหน้าเพราะอาจจะไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการคุณจะใช้จ่ายมากไปสักนิดในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ควรเก็บเก็บไว้บ้างช่วงนี้จะลงทุนอะไรก็ขอให้หาคนที่สนิทจริงๆมาปรึกษาหารือไม่ควรนำความในไปเล่าให้คนนอกกลุ่มฟังจะเกิดเรื่องหมางใจกันเลขนำโชค หนึ่ง สอง สี่ แปด หก หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง ศูนย์ หก แปด สาม ห้า ศูนย์ ใครเคยฝันเห็นน้ำในลักษณะแบบไหน อย่าลืมเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ